กล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงเดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณหน้า ซึ่งแอดมินของเราให้ฉายาว่าเจดาหวันฝันแม่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ครั้งหนึ่งเพิ่นเคยถือรางวัลที่สอง และงวดที่ผ่านมานี่ให้ เต็มๆเลยครับผมเป็นเลข09แต่ว่าก็มีคนกลับหัวกลับหางคงจะถูกเนาะครับท่านผู้ชมพอเที่ยงได้ยินมาเป็นคลิปแรกก็เลยฝากมาติดตามเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องครับผมเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมไปฟังนำกันครับว่างวดนี้เจดาวันเพิ่นจะให้เลขตัวใดเด็ดๆแบ่งปันให้พี่น้องเป็นแนวทางเดี๋ยวเราไปฟังเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับผมเนาะ โอ้ยเพิ่นนั่งอยู่พุ่นครับ แอดมินเฮากำลังตั้งกล้องเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณน้าครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณดาวัน
โอ้ครั้งหนึ่งเคยถือรางวัลที่สองบ่ครับ
ถูกค่ะถูกแล้วก็เอามาจากความฝัน
อ๋อ เอามาจากความฝันบ่มันถือรางวัลที่สองนั่น
เจ้าของ ค่ะฝันเอง
ฝันว่าจังไดนอเว้าสู่ FC ฟังแหน่ได้บ่ครับผม
ฝัน ตอนฝันน่ะฝันว่าไปซื้อปลาหมึกอยู่ทะเลอะค่ะแล้วก็ ทีนี้จักซื้อจักบาทบ่รู้แต่ว่าแม่ค้าทอนเงินมาให้205 บาท ตื่นเช้าปุ๊บก็เลยหาซื้อลอตเตอรี่เลยไปเจอเขาอยู่ข้างทางพอดีก็เลยบอกว่ามีเลข205บ่เขาบอกว่ามีแต่05เอาบ่ครับก็เลยว่าเอาค่ะทีนี้ก็เลยได้มา มันเป็นเลข505
505
ค่ะ ที่นี่นี่505ของปี63
โอ้ปี 63โอ้ก็ถือว่าเป็นคนมีโชคมีดวงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ ปี 63 อันนี้คือถ่ายรูปไว้ข้างหลังกะลูกชาย
โอ้ครับผมเนาะโอ้มันเหลื่อ
ใบจริงเอาไปขึ้นเงินแล้วเด้อค่ะ
มตาเนาะ
<laughs> ใบจริงเอาไปขึ้นเงินแล้ว
เพิ่นถ่ายรูปไว้เพิ่นถ่ายรูปไว้เพิ่นเคยได้รางวัลที่สองนะครับท่านผู้ชมแม่นอยู่ดอกครับ
ค่ะ
โชว์ทางนี้
คนเฮามีความ
ค่ะ
เข้ามาใกล้ๆเออ
โชคดีเนาะก็อยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะครับผมเนาะเพราะว่าหน่อยคนเด้ครับ จะถือง่ายๆบ่แม่นว่าจะถือง่ายๆได้ครับเลข6ตัวเนาะ
ค่ะ
โอ้ไปเฮาไปหา205แต่ว่าบ่ได้205ได้แค่
แม่นค่ะ
505แต่ว่าก็เป็นโชคดีของเจ้าของเนาะ
ค่ะก็เลยไปตรงกับรางวัลที่สอง้
โอ แล้วงวดที่ผ่านมาเอาเว้าสู่ฟังเนี่ยฝันว่าจังไดที่ให้ FC เพิ่นไป
งวดว่างหัน
ครับ
งวด1 พฤศจิกา65 ก็ฝันว่างูมันคอขาด
ครับผม
แล้วแต่ว่ามันมีมือน่ะจับ ตัวงูอยู่นั่นก็มือขาดคือกัน ก็เลยไปให้ย่าฝันเอ้ยตีเลขให้ ย่าก็บอกว่า
อืม
งูนี่มันเป็นเก้าขาดมันก็คือศูนย์เราว่า เจ้าของก็เลยไปตีมือเขาไปนำหา09ก็เลยบอก
อืม
FC ว่าให้ตีลังกาเลขเก้านำมันมัก ออกกำหัวกำหางกันจังซี่ก็เลยบอกว่า
โอ้
ตีลังกาเลขเก้าไว้นำเด้อ
อ๋อ
มันก็กลับอีหลี
มันก็กล่าวอีหลีก็มีคนไปซื้อเขาก็ซื้อ09
เป็น 509
06ไปจังซั่นนะคะ <laughs> เขาก็เลยถือ
แต่ว่าอากาศแมนอยู่เด้เพราะว่า9กับ6นี่ถือว่าเป็นตัวเดียวกันเนาะครับผมนะท่านผู้ชมเนาะ
ถ้าคนซื้อเป็นเขาก็จะกลับไปตลอด
แมนเขาต้องฉลาดแน่จังหน่อยเนาะ
อ่า
บ่แมนว่าเขาจะบอก09ก็ซื้อได้09อ้าวบ่ได้หยอกกันแล้วสักพี่ครับท่านผู้ชมหมาน้อยหยอกกัน
มาหน่อย
โอ้แสดงว่ามีโชคอยู่เรื่อยที่สันเนาะ
ค่ะ
เพิ่นจะได้โชคได้ดวงอยู่เรื่อยครับถึงว่าแอดมินของเฮาให้ฉายาว่าเจดาวันฝันแม่นว่าซั่น <laughs> รางวัลที่2ก็ได้มาแล้ว
ค่ะ
เลข2ตัวก็ถึงมาแล้วงวดนี้หวังว่าคงจะได้3ตัวเนาะเอาไปแบ่งปันให้พี่ให้น้องนะครับท่านผู้ชมเนาะฝันว่าจังไหนครับงวดนี้เว้าให้ฟังอีกแหน่จักครั้งแหน่ได้บ่
ค่ะ งวดนี้ ได้ค่ะ
ครับ
พอเลขออกไปปุ๊บมื้อต่อมาก็ฝันชนกันเลยเขาบอกว่าฝันชนงวดนี่มันจะคิวเขาว่า
โอ้ฝันตรงงวดเลย
โอ้ ฝันต่องวดคือเลขงวดก่อนออกไปแล้วแล้วมื้อต่อมาเขาก็ฝัน
อืม
ว่า ขับรถออกจากบ้านก็ขับไปเรื่อยๆตามทาง ถนนก็จำได้อยู่ว่าไปทางนี้ทางนี้ ขับไปฮอดข้างโรงเรียนค่ะข้างโรงเรียน ปทุมพิษแถวบ้าน
อืม
น้องชายขับรถมา ขับรถก็แม่นรถบริษัทที่เพิ่นทำงาน
ครับ
ขับรถมาขวางหน้าเอื้อยไว้ว่าเอา เป็นหยังคือขวางหน้าเอื้อยไว้ก็เลย ย่างลงรถก็ไปถามเพิ่นเป็นหยังคือขวางเอื้อยไว้คือบ่ให้เอื้อยไปมันก็บอกว่า บ่ให้ไปซื่อๆนี่ล่ะว่าซั่น
ไม่ไปซื่อๆนี่ล่ะ
แต่ว่า บ่ให้ไปว่าซั่นแต่ว่าหมอก็ยิ้มอยู่บ่ได้อิหยัง
อืม
เจ้าของก็
ก็บ่ได้บอกว่าเป็นหยัง
เจ้าของก็เลย
จังบ่ให้ไปก็บ่ว่า
บ่ได้บอกว่าอิหยังแต่ว่าบ่ให้ไปซื่อๆนี่ล่ะ
อื
ก็เลยมื้อตื่นเช้าขึ้นก็เลยโทรไปถามเพิ่นว่า
ม อืม
อัน รถบริษัทนี่มันเลขทะเบียนหยังวะ <laughs> เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ที่ขี่ไปนั่นก็บ่ฮู้ว่าขี่คันใดจำบ่ได้ว่า
<laughs> โอ้
จำบ่ได้มอเตอร์ไซค์นั่นจำบ่ได้ว่าขี่คันใด แต่ว่ารถใหญ่ที่น้องขี่ขวางไว้นั่นคือจำได้ว่ารถที่ทำงาน
อื
เป็นรถกระบะที่ทำงานเพิ่นจะขี่มาบ้านตลอด
ม ครับ
เพิ่นก็เลยบอกว่าอุ้ยเลขนี่มักอยู่เด้ว่าซั่น เลขหยัง3528เพิ่นว่าทะเบียนรถที่เพิ่นขี่ประจำตำแหน่งเพิ่นน่ะ
3528
ค่ะมันมี4ตัว 3528ก็หมุนเอาหมุนไปมาก็บ่หลายตัวหรอกค่ะ
อืม
<laughs> ก็เลือกเอาไผแล้วแต่ไผสิซื้อถูกมาแล้วแต่ดวงคือกันอันนี้
<laughs> ตัดเล่นเอาเนาะ แมน
คือจังเจ้าของฝันจังเทื่อก็ยังซื้อบ่ถูกได้คนแปลพุ่นไปซื้อถูก <laughs>
อ๋อส่วนมากคันตัวเองฝันนี่จะไปให้ย่าเป็นคนแปลแม่นบ่
แม่นค่ะจะไปให้ย่าเป็นคนแปลเพราะเราจะฝันยามใดเราแปลนี่คือแบบแม่นตลอด
อื ม อืม
เราแปลเลขเก่ง
สอง อย่างก็3528บ่
ค่ะ
ถ้าตัดเป็น3ตัวก็เป็น528เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
528 2
แต่ว่าก็คุณน้าดาวันเพิ่นก็บอกอยู่ว่า เฮาก็หมุนเอาในสี่ตัวนี่ล่ะหมุนเอาเนาะ
ก็เลือก ก็เลือกค่ะก็เลือกเอาก็ได้ไผมักตัวใดก็เลือกเอา
เอาบัดนี้สิถามได้บัดนี้คันส่วนตัวคุณนาดาวันคันเห็นเป็นหา3528นี่คันมักเลขสองตัวสามตัวสิมักเลขชุดใด
หนูมัก58กับมัก23
มัก 58กับ23
ซื้อมาเบิดปี
โอ
ซื้อมาตลอด
้
แต่งวดใดมันออกนั่นอั้น
<laughs> โอ้งวดได้เจ้าของสิได้นี่เขาอ่านไว้ก่อน
แม่นค่ะ คืองวดตอนงวดมันออก3223อู้ยซื้อมาตลอดเลย322 233เกือบถือข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งผิดแค่ตัวเดียวตัวกลาง
โอ
บ่แม่นเก็บไว้อยู่บ่หนอผิดตัวเดียวตรงกลางคือรางวัลที่หนึ่งมันเป็น929332แม่นบ่คะ
้ อืม ครับ
ของหนูมันเป็น939331มันคือมันออกข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งผิดแค่ตัวเดียว
คันถือว่าทุกตัวมันก็ถือข้างเคียงแม่นบ่ล่ะเนาะ
แม่นค่ะถ้าผิดไปแค่ตัวเดียวก็ถือข้างเคียง
เอ อเฝือน รางวัลที่หนึ่งอยู่ได้นี่เนาะงวดนี้บ่จัก
แม่น
เฟือนรวยแล้วได้นี่เฟือนรวยแล้ว
แม่นคนสิรวยเป็นแนวนี้ล่ะ โอ้คันส่วนตัวคุณนาดาหวันนี่คันมักจะมักเป็น23กับ 58 จะบ่มักตามที่มันเรียงวันษาเป็น 5
แม่นค่ะ 28ก็มัก
28
แม่นค่ะ
3528โอ้32 32อีหยังก็ล่ะ
3528เลขทะเบียนรถเพิ่น
3528แต่ว่าตัวคุณนามักตัวใดก็ล่ะฮะ
มัก
28
58แล้วก็มัก23ค่ะมันมีเลข 4ตัวอยู่นี่เฮาไปจับใส่กันเอา
23กับ 58 นี่ครับเป็นตัวเลขเนาะ กับพอเที่ยงเห็นว่าคุณน้าเพิ่นมีโชคมีดวงครับผมงวดที่ผ่านมาหรือว่า ตั้งแต่ปีนั้นก็ถือรางวัลที่สองเนาะถือว่าเป็นคนที่มีโชคมีดวงอยู่ได้ครับพอเที่ยงซื้อมาตั้งแต่ใดสองตัวสามตัวยังถือยาก
บางคนก็บ่ถือเลย
เพิ่นเคยได้ฮอดรางวัลที่สองครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าฝันแม่นอยู่ครับก็ยังที่
ตอนถือ ตอนถูกรางวัลที่สองนั่นก็บ่ได้ซื้อหลายใบเลยค่ะ3-4ใบ
อ๋อคนมีดวงมันจังซี่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ 3-4ใบ ผู้ลางคนซื้อเป็น10ก็ยังบ่ถูกเนาะพ่อเนาะเออ
แม่นครับผม เอาลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมท่านผู้ชมอันนี้กับพอเที่ยงมาติดตามเป็นคลิปแรกครับผมคลิปแรกของคุณนาดาหวันเพิ่นมีความฝันเพิ่นมีตัวเลขแบ่งปันให้พี่ให้น้องพอเที่ยงก็เลยมาติดตามให้เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะบ่แน่เด้
เป็นสะพานบุญเป็นสะพานบุญ
งวดผ่านๆมาถือรางวัลที่ 2ถือ2ตัว3ตัวงวดนี้อาจจะได้รางวัลที่1ก็ได้ได้ครับท่านผู้ชม
แม่น
<laughs> คนเฮารางวัลที่1บ่ได้ซื้อได้เบิดคู่ตัวได้ครับท่านผู้ชม
คือบางเทื่อ
เห็นแค่ 2ตัว3ตัวนี่ก็ถือรางวัลที่1ได้แล้ว
อ่า
คืองวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันเพิ่นก็ผู้เพิ่นฝันเองเพิ่นซื้อบ่ถูกแต่ว่าก็มี FC ถูกนำเพิ่นอยู่ แปลเป็น70ก็เข้าเต็มๆค่ะพ่อเทือง
70ก็เข้ามันก็ถือ 70 06ก็ถือ
แม่นเข้าเต็มๆค่ะ แม่นค่ะ
เพราะเลขมันอยู่ใกล้กันเนาะ
แม่นค่ะ
แปลก็ง่ายคือว่าล่ะครับท่านผู้ชมเพราะว่าคุณนาเราก็บอกอยู่ว่า 9กับ6เป็นหัวตัว
แต่ก็บอก ค่ะ
กับหัวในเรื่องว่าสัตว์ว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกัน
แต่ว่าก็เว้านำหมู่อยู่ว่างวดนี้มีศูนย์มาทั้งบนทั้งล่างเลยศูนย์เนี่ย
แม่นเธอว่าอยู่มีศูนย์เธอว่า
อืม
งวดนี้จัดไว้ละวันศึกษา23 อิหยังก็ 32 กับ 58
32 กับ 58
2358
2358
แต่ว่า 58 นี่อั้นเบิดปีเลยค่ะ ถ้าอันนี้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ได้
<laughs>
ต่อไปหาเก็บลอตเตอรี่
เอานะครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ตัวเลขของคุณน้าดาหวันเพิ่นก็บอกแล้วครับ เพิ่นมักเป็นเลข 2332 กับ 5885 เนาะครับท่านผู้ชม ส่วนทะเบียนรถนั่นจะมี 3528 ไผมักชุดใดตัดเล่นชุดใดก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเอง
ค่ะ
พอเที่ยงเองก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับ แนวทางของงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 ครับผม ไผมักก็จัด ขัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะ คุณน้าเนาะ เฮาก็ให้แค่เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
เอา เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตัวเลขกับแอดมินของเฮา แต่ว่าก่อนจะไปก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณน้าเนาะ ที่แบ่งปันตัวเลขเด็ดๆ ไปแบ่งปันให้พี่น้องได้เป็นแนวทาง เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขพร้อมๆ กันเลยครับผม ผมท่านผู้ชม ตัวเลขของเจ๊ดาหวันฝันแม่นเนาะครับผมเนาะ ครั้งหนึ่งก็เคยถืกฮอดรางวัลที่ 2 ครับท่านผู้ชม งวดนี้บ่แน่เด้อครับท่านผู้ชม อาจจะรับเป็นรางวัลที่ 1 ก็ได้เนาะครับผมเนาะ ฉะนั้นแล้วท่านใดชื่นชอบตัวเลขของเจ๊ดาหวันก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับผม ทะเบียนรถ 3528 แต่ว่าดาหวันเพิ่นว่ามัก 2332 กับ 5885 แล้วก็ 2882 ตัดออกมาก็มีเลขอยู่ 3 ชุด 3 คู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ลองเบิ่งครับผม เอา สุดท้ายนี้ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสตาร์ดา channel หรือว่าสตาร์ channel ด้วยนะครับผมนะ เพื่อว่าเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะครับเนาะ ได้เดินทางไปหาคลิปดีๆ ที่ได้แบ่งปันให้พี่ให้น้อง สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไป คลิปนี้พ่อเทืองขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ